โอเค เรามาดูไฮเปอร์โบลา บทนิยาม นะไฮเปอร์โบลาก็คือเซตของจุดทุกจุดบนระนาบ ซึ่ง ผลต่าง นะเน้นของว่าผลต่างนะผลต่างของระยะทาง จากจุดใดๆในเซตนี้ไปยัง จุดตรึง 2 จุด มีค่าคงตัวเสมอ นะ ไปยังจุดตรึง 2 จุดนะหมายความว่าไงดูจากรูป นะ ก็คือจากจุดตึงทั้ง2จุดนี่ก็คือจุดโฟกัสนั่นเอง นะ ระยะจากจุดใดๆสมมุติเป็นจุดนี้นะ เขาบอกว่าผลต่าง นะก็หมายความว่า เส้นยาวเนี่ยนะ ลบเส้นสั้นนะ ผลต่างเนี่ยก็มีค่าคงตัวเสมอนะต่างจากวงรีเมื่อกี้ผลบวกมีค่าคงตัวนะอันนี้ผลต่างมีค่าคงตัวนะ ผลต่าง นะ pf1 ลบ pf2 นะ ใส่ absolute เท่ากับค่าคงตัวนะ เรามาดู จุดตึงที่อยู่กับคลี่นี่เรียกว่าโฟกัส นะ จุดกึ่งกลางระหว่างโฟกัสทั้งสองอย่างเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะถ้าจากรูปนะจุดศูนย์กลางก็อาจจะอยู่จุดประมาณนี้ นะ จุดศูนย์กลางนะ ก็อยู่ระหว่าง F1 กับเป็นจุด center นะ จุดศูนย์กลาง ระหว่าง F อยู่ระหว่าง F1 กับ F2 นะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านโฟกัสทั้งสองและมีจุดปลายอยู่บนไฮเปอร์โบลาเรียกว่า แกนตามขวาง นะหมายถึงอะไรนะ หมายถึง ส่วนตรงที่ลากผ่านโฟกัสเนี่ยอันนี้เส้นตรงที่ลากผ่านโฟกัสนะสมมุติเป็นเส้นนี้นะ ไปยังจุดปลายทั้งสองของไฮเปอร์โบลาก็จุดนี้ นะ เขาบอกว่า ไฮเปอร์โบลา เรียกว่าแกนตามขวางนะ โอเค หรือภาษาอังกฤษก็คือ transverse axis ต่อไปส่วนเส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับแกนตามขวางที่จุดศูนย์กลาง นะ เรียกว่าแกนสังยุค นะแกนสังยุคหรือ conjugate axis นะ แกนตามขวางคือแกนนี้ นะความขวางนะก็แบ่งครึ่งพูดง่ายแบ่งครึ่ง พาราโบลาเป็น2ซีกนะ ส่วนเส้นตรงที่ลากผ่านอีกแนวหนึ่งนะ ลากผ่าน center ตั้งฉากกับแกนความขวางนี้ก็เรียกว่าแกนสังยุคอันนี้คือแกนสังยุค นะ โอเค เส้นตรงที่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่เกิดจากการลาก เส้นตรง ล้อมรอบปลายแกนตามขวาง และแกนสังยุคเรียกว่าเส้นกำกับ นะ เส้นกำกับ หรือ asymptote เนี่ยเส้นกำกับเดี๋ยวเราจะมาหาสมการเส้นกำกับว่าเป็นยังไงนะ ดูต่อ จุดบนไฮเปอร์โบลาและเป็นจุดปลายของแกนตามขวางเรียกว่าจุดสุดจุดยอด เรียกว่าจุดยอดนะ vertex นะจุดยอด vertex ในที่นี้ก็คือจุดสีฟ้าตัวนี้นะจุด V นะอันนี้อาจจะเป็น V1 V2 นะ แล้วก็ไฮเปอร์โบลา2ประกอบด้วยเส้นโค้ง2เส้นแต่ละเส้นเรียกว่ากิ่ง โอเค เรามาดู ทฤษฎีบท สมการของไฮเปอร์โบลาที่มีจุดโฟกัส F อยู่ที่ C0 F1 อยู่ที่ C0 F2 อยู่ที่ลบ C0 และผลต่างของระยะระหว่างจุด บนไฮเปอร์โบลาไปยังโฟกัสทั้งสองเท่ากับ 2a นะ สมการก็ จะเป็นดังนี้นะ x กำลังสองส่วน a กำลังสอง ลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับ1นะ แล้วก็0น้อยกว่า a น้อยกว่า c นะ หรือพูดง่ายๆก็คือ c เนี่ยมากกว่า a มากกว่า0นะพอ c มากกว่า a ก็เลยเอา c ตั้งนะ c b square เลยเท่ากับ c square ลบ a square นะจะสูตรจะแตกต่างจากวงรีนะวงรี b square เท่ากับ a square ลบ c square นะ อันนี้จะต่างกัน นะ โอเค โอเค สังเกตตัวนี้ A อ่ะ C สังเกตนะ C โฟกัส C กับลบ C นะมันอยู่ตำแหน่งของอะไรตำแหน่งของ x ฉะนั้น A จะอยู่ใต้ x นะ จะเป็นข้อสังเกตอ่ะดูอันที่2ทฤษฎีบทอันที่2นะสมการของไฮเปอร์โบลาที่มีจุดโฟกัส F1 อยู่ที่ 0c และ F2 อยู่ที่0ลบ c และผลต่างของระยะ จากจุดไฮเปอร์โบลาไปยังโฟกัสทั้งสองเท่ากับ 2a เนี่ย 2a ขอระบายสีเหลืองแล้วกัน โอเค งั้นสมการเนี่ย ก็จะเป็น y กำลังสองส่วน a กำลังสอง ลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1วิธีดูดูยังไง นะ วิธีดูก็ดู c c อยู่ที่ y ฉะนั้น a ต้องอยู่ใต้ y นะ เห็นยัง a อยู่ใต้ y นะ นั้น c ก็ไปแทนที่ y นะ เมื่อ 0 น้อยกว่า a น้อยกว่า c ก็คือ c มากกว่า a c มากกว่า a มากกว่า 0 พอ c มากกว่า a แล้ว b square ก็เลยเท่ากับ c square ลบ a square นะ อันนี้ต้องจำ นะวิธีจำยังไงอ่ะมาดูภาพนะดูว่าระยะ c ระยะ a คือตรงไหนของภาพนะจะได้เข้าใจว่าทำไมมันกลายเป็น c square ลบ a square c มันมากกว่า a มากกว่ายังไงอ่ะดูจากภาพ ข้างบนอันนี้นะ ดู